สวัสดีครับน้าโอ๊ตเองนะครับผมวันนี้เราจะมาทำชั้นวางต้นไม้กันนะครับนี่เป็นไงชั้นวางต้นไม้ห้าชั้นนะเดี๋ยวเราจะมาแกะแบบกันว่ามันต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะด้วยนะครับหรือว่ามีคอมเมนต์ดีๆนะที่จะมาแนะนำกันหรือมีวิธีที่ดีกว่านี้เนี่ยหรือว่าจะมีวิธีที่อยากจะแชร์กันนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่า มันทำยังไงกันบ้างไปดูกัน ก่อนที่จะทำชั้นวางนะครับหรือว่าจะทำงานไม้ทุกชนิดเนี่ยต้องรู้อะไรก่อน อันดับแรกเลยนะครับ นี่เราต้องแกะแบบไม้ก่อนว่าต้องใช้ความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับเวลาไปซื้อไม้มาเนี่ยจะได้ไม่เหลือเศษเยอะนะอันนี้หัดทำไว้บ่อยๆนะครับเราจะได้รู้ต้นทุนเราด้วยว่าเราต้องมีอะไรบ้างเครื่องมือที่ใช้หนึ่งเลยก็จะมีนี่ตัว ดอกสว่านนะครับ อ่าจะใช้ประมาณ สี่จุดสี่จุดแปด มั้งทำไมต้องเป็น สี่จุดแปด เพราะว่าน้าทำเดือยด้วย ตะเกียบข้อดีของตะเกียบเนี่ยมันเป็นไผ่นะแล้วมันเหนียวมากนะครับต้นทุนต่ำนะ แล้วก็ขนาดที่มันเสียบเข้าไปเนี่ยขนาดที่มันเจาะแล้วก็ยึดลงไปเนี่ยมันได้พอดีเลยนะครับที่น้าใช้นะน้าจะใช้เลื่อยใบเหล็กนะครับขูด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 เสร็จแล้วก็ตัดขนาดมาที่เราต้องการนะครับสำหรับงานนี้เนี่ยนาก็ตัดอยู่ที่ประมาณสองเซนนะครับก็ตัดทิ้งไว้เก็บแบบนี้เลย เห็นไหม นี่แบบนี้เลยนะครับก็เก็บไว้แบบนี้เพราะว่าจะใช้เยอะนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสะดวกเป็นแบบปืนลมก็ได้อันนี้ก็ดีนะฮะเร็วดีแต่รอบนี้น้าไม่ใช้นะ สิ่งสำคัญต่อมานะครับที่น้าใช้ก็เลือกใช้กาวเป็นของ ที โอ เอ นะครับเป็น แอล เอ สามห้า เอ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ใน Shopee Lazada เนี่ยอยู่ประมาณสัก แปดสิบ ถึง แปดสิบ ถึง ร้อย ร้อยนิดๆหรือไงเนี่ยแต่เนี้ยนะซื้อช่วงโปรโมชั่นนะมันจะได้เหลือทำโค้ดแล้วเนี่ยเหลืออยู่ประมาณห้าสิบห้าบาทเองหนึ่งลิตรโอ้โหใช้กันลืมอ่ะอันนี้ยังเหลือตึมเลยนะครับประกอบไปหลายงานแล้ว เหลือเยอะมากใช้ดีมากนะครับแห้งเร็ว กาวเนี่ย ทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยไปทำอะไรต่อจะเซฟมากกว่านะครับอ่ะผ่านไปสองตัวนะตัวต่อไปที่จำเป็นเลยนี่ Clamp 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 นะก็เลือกใช้แบบนี้มันสะดวกดีนะครับ เจ้า clamp C clamp F อะไรก็ได้แล้วแต่นะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของไม้แล้วนะครับ ไม้เนี่ยเวลาที่ตัดเนี่ยนาก็จะซื้อมาเป็นเส้น เส้นประมาณเมตรสิบหรือแปดสิบอะไรประมาณนี้นะครับ เลือกไม้สวยๆหน่อย เสร็จแล้วนี่นาก็จะใช้เครื่องตัดฉากตัวนี้ ตัวนี้มันเหมาะในในงานที่เป็นลักษณะของเส้นนะครับ เป็นไม้เส้นพวกนี้ไม้ยาวๆพวกนี้จะตัดเร็วมากแล้วก็ตรงนะฮะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องโต๊ะวงเดือยนะครับ มันจะเหมาะเป็นงานแผ่นมากกว่า เพราะมันจะดูดหน้ากว้างได้ดีกว่านะ ถ้าเกิดใช้เนี้ยตัดบางทีมันก็มีดีดกลับอะไรเงี้ยนะก็ว่ามันไม่โอเคนะครับ ก็เลยซื้อแบบนี้มาดีกว่า อาจจะแพงนิดนึง แต่เราก็จะ save เรื่องของอะไรความปลอดภัยใช่ไหมสำคัญที่สุดเลยมือใหม่นะครับ อย่างน้าเองก็เป็นมือใหม่เป็นมือสมัครเล่นนะ เรื่องเรื่อง safety เนี่ยบางทีเราต้องใช้เงินแก้ปัญหาเหมือนกันนะครับ อย่าหาว่านู่นนี่นั่นเลย คือคนไทยติด DIY ผมเข้าใจแหละนะอะไรลดต้นทุนได้ก็ลดนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีกำลังนิดนึงเนี่ยอยากจะให้ซื้อของที่มันดูปลอดภัยมากกว่า และให้เหมาะกับงานมากที่สุดนะ เพราะว่าเราทำเป็นงานอดิเรกแล้วก็อาจจะเป็นจริงจังก็ได้ในอนาคต อันนี้ไม่มีใครรู้นะ ก็ต้องฝึกฝีมือกันไปเรื่อยๆนะครับ เก็บนิ้วไว้ทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ เวลาตัดขนาดเนี่ย นาก็จะจดว่าในหนึ่งตัวนะ ในหนึ่งตัวเนี่ยต้องต้องใช้ไม้กี่แผ่นก่อนนะครับ ตัดขนาดเท่าไหร่ก่อนนะครับ แล้วก็คำนวณออกมาเป็นจำนวนนะ เช่น ตัวเนี้ยขนาด ยี่สิบห้า เซนนะครับสำหรับเป็นฐานรองงานไม้แบบนี้อ่ะเดี๋ยวนะพอดีพอดีนะเย็บไว้เมื่อคืนอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลย อันนี้นะครับ ขนาดไม้ด้านข้างเนี่ยนะจะใช้อยู่ที่ประมาณยี่อ่านะจะตัดอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ยี่สิบห้า เซนแบบนี้นะครับ ตัดไว้เสร็จแล้วก็ใช้ไม้ขนาด ยี่สิบ เซนตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นฐานแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคาน ยี่สิบห้า เซนเป็นคานนะ แล้วก็ ยี่สิบ เซนเนี่ยเป็นฐานนี่ก็จะได้ทรงนี้ออกมานะครับ เวลาทำทำยังไง เราก็จะมีไม้จิกอยู่หนึ่งตัวนะครับ ความกว้างของแต่ละช่องเนี่ยนาใช้อยู่ที่ยี่สิบมิลนะครับ หรือสองเซนนะครับสองเซนเราก็วางไว้อย่างนี้นะครับ วางไว้อ่านี่คั่นไว้อย่างนี้ก่อนก่อนยึดกาว จะสังเกตว่าน้าไม่ได้ใช้ปืนลมนะน้าใช้กาวยึดก่อนนะครับ เราก็ยึดไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณสักอ่าสิบห้าถึงสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็ไปพักไม้ไว้นะครับ แล้วเราก็ทำอันอื่นต่อไปทำอันอื่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดแบบนี้สี่ตัวนะ ขั้นตอนแรกสี่ตัวนะ นี่เราก็จะได้จะได้แผ่นเดียวออกมานะ อันนี้ทำเสร็จแล้ว อันนี้ทิ้งไว้เมื่อคืนนะ ตอนเช้ามาก็เลยถือโอกาสรีวิวเลย เป็นส่วนๆไปนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยไม้มันอาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาขัดเก็บละเอียดอีกทีนึงอ้อเรื่องขัดลืมบอกไป ก่อนที่เราจะมาทำงานไม้ประกอบแบบนี้นะครับน้าเนี่ยจะ ใช้เครื่องขัดกระดาษทรายเนี่ย เปิดหน้าก่อนนะครับ ให้มันเรียบร้อยไล่เสี้ยนนะครับ เอาเสี้ยนออกก่อนนะครับ แล้วค่อยมาประกอบ พอคราวนี้เวลาเราเก็บสีหรือจะทำอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะ